ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนอืม เมามอย ตกเครื่อง ตอนจะต้อง จะต้องตอนนี้จะต้องอยู่ที่บูโรดแล้ว แต่ว่า ยังอยู่ที่สต็อกโฮล์มอยู่เลย เพราะว่าตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้าอ่ะ นัดมาถึงที่เนี่ย นัดมาถึงสต็อกโฮล์มปกติ แต่นัดมีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการที่จะ transit จาก นัดจะต้องบินจาก จากสต็อกโฮล์มอะค่ะ ไปกอเทนเบิร์ก แต่ว่าที่ตมอะที่ immigration อะคนเยอะมาก มันมันคนเป็นร้อยๆคนเลย แล้วเขามี คือมีพนักงานอยู่ประมาณสามคนนะคะ แล้วนัดดูแล้วยังไงก็ไม่ทันแน่ๆ มันก็บอกเจ้าหน้าที่ว่า I จะต้องไปเช็ค I จะต้องไป boarding card ละเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบเจ็ดโมงสี่สิบห้านะ ตอนนี้มันเจ็ดโมงสามสิบแล้วไอ้คนยังเป็นร้อยอยู่เลย เขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวล เพราะว่า ให้ต่อแถวต่อไป เพราะว่าถ้าคุณไม่ทัน ก็จะมีเที่ยวบิน flight ต่อไป ก็คุณก็บอกที่ประชาสัมพันธ์ได้ เพราะมันฟรี
Ja, precis.